ฝากเก็บจักรยานเลยเด้อ อะไร ครับผม แป๊บนึงลูกเดี๋ยวป๋าทำงานแป๊บนึงครับ สวัสดีครับกับ LS 125 นะครับเนาะโฉมนี้เป็นโฉมไหนนะแดงนะครับ <laughs> ก็นะครับต้องบอกว่านะครับมันเป็นลายปี 2000 นะครับเนาะจากที่เดิมๆเลยเนี่ยนะครับ LS 125 นะครับใครๆก็รู้จักว่างานนะครับเนาะมันจริงด้วยนะครับเนาะในพิกัด รถมอเตอร์ไซค์ 125 ซีซีเนี่ยนะครับหรือว่าสปอร์ตระดับกลางๆเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าทางค่าย Honda เนี่ยนะครับทำออกมาถือว่าเป็นแบบฮีโร่เลยนะครับฮีโร่เลยนะเพราะว่าตัวค่ายอื่นๆเนี่ยนะครับไม่ได้ทำ <laughs> หรือไม่ก็ทำตามที่หลังมันไม่ดังว่าอย่างนั้นเนาะ มันก็จริงนะครับเนาะแล้วนะครับกับสีเหลืองนะครับสีเหลืองน้อยนักน้อยหนานะครับที่เราจะเห็นนะครับใน จักรยานยนต์นะครับหรือมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ที่ มีสีเหลืองนะครับเป็นตัวหลักเนี่ยนะครับมันช่างหายากเหลือเกินนะครับหรือไม่ก็ทำออกไปแล้วมันไม่ค่อยสวยว่าอย่างนั้นนะครับเอาแล้วรุ่นที่ออกสีเหลืองๆมาเนี่ยมันมีรุ่นไหนบ้างล่ะนะครับก็ อย่างเช่นโซนิกเนาะมันก็มีโซนิกมันมีรถสมัยนะครับก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าออกมาในปีหลังๆหรือไล่ๆกันมาเนี่ยนะครับกับสีนี้นะครับ กับคันนี้นะครับมาทำอะไรบ้างน้าแดงนะครับเนาะ <laughs> กับคันนี้มาทำอะไรบ้างน้าแดงนะครับก็มาทำเครื่องนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็น้าแดงมัน ยังไงก็ไม่รู้ว่าอย่างนั้นนะครับมันขี่ไปแล้วมันไม่สนุกนะครับสตาร์ทมันก็เป็นอึดๆอัดๆว่าอย่างนั้นนะครับเนาะก็เลยเป็นที่มานะครับของการทำนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่นั่นเองนะครับนอกจากจะทำเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับในส่วนของสีสันนะครับก็พลาดไม่ได้นะครับช่วยหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับจุดไหนที่มันขาดตกบกพร่องดูแลหน่อยนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับทั้งทำเครื่องนะครับแล้วก็ทั้งทำสีนะครับแล้วทำหมดทั้งคันเลยวะนะคันนี้ก็ไม่เนาะนะครับในส่วนของ ชุดโครงนะครับ ชุดโครงนะครับคุณน้องก็ปรับแต่งนะครับมาด้วยตนเองในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับเนาะก็ เลยมาเป็นภาระมาเป็นหน้าที่นะครับแล้วก็เอื้ออำนวยนะครับ <laughs> เอื้ออำนวยให้น้องๆนะครับได้บรรเลงฝีมือกันนะครับสำหรับคันนี้ดูหลายๆมิติหน่อยนะนะครับ คันนี้นะครับนอกจากมีสีเหลืองนะครับที่โดดเด่นนะครับเนาะน่าชอบเหลือเกินนะครับสีเหลืองนี้นะครับเคยทำไปหลายคันทำคันไหนมันก็สวยคันนั้นนะครับ พอนะครับพอได้สีเหลืองแล้วนะครับ จัดนะครับในส่วนของล้อนะครับซึ่งเป็นแบบล้อมีเนียมสีทองเนี่ยนะครับใส่เข้าไปพุ้ยนะครับมันเด่นมากนะครับแล้วถ้าน้าใส่ด้วยตัวเองแหละน้าจะใส่สีหยังนะครับ <laughs> น้าชอบหลายสีเนาะนะครับแล้วก็แปลกด้วยนะครับถ้าเป็นรถน้านะก็อาจจะใส่ทรงนี้แหละนะครับเนาะถือว่าคุณน้องเนี่ยนะครับจัดการได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นรถน้านะครับ เนาะบางอารมณ์ก็อยากจะใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับก็จะสวยเท่ไปอีกแบบเหมือนกันนะครับโอเคนะครับทางโน้นนะครับเป็นน้องโบ๊ทนะครับกำลังทำในส่วนของนินจากันอยู่นะครับ โอเคคันนี้นะครับเป็นของ FC นะครับจากกทมนะครับกทมนี่กินตำบักหุงเป็นหรือยังเป็นนะครับเนาะเพราะเป็นคน บ้านเรานี่แหละนะครับไปทำงานอยู่ที่โน่นนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเนาะเมื่อกี้เห็นน้าแดงเร่งปื้นๆเนี่ยนะครับอาจจะดูเหมือน ว่าน้าแดงทำไมมันไม่พุ่งมันไม่จวดมันไม่จ้าดนะครับแต่ว่าเร่งอยู่กับที่มันประมาณนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือบางคันเนี่ยนะครับการทำในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับทำออกมาเนี่ยนะครับจะเน้นนะครับไปในแนวของ standard โรงงานนะครับตัวท่อนะครับเราก็อาจจะไม่ผ่านะครับนอกจากจะมีการเผานะครับไล่เขม่าออกมานะครับเนาะ รถรุ่นนี้นะครับเวลา ในบางทีนะครับเนาะต้องบอกว่าในบางทีนะครับการเร่งอยู่กับที่เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่าไม่ส่งเสียงแผดสักเท่าไหร่นะครับ แต่เวลา ขึ้นไปบนถนนนะครับวิ่งปู๊ดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าแรงยังไงแรงแบบเงียบๆนะครับเนาะแรงแบบหมกเม็ดหรือเปล่านะครับเนาะอ้าวโอเคนะครับยังไงก็ ชื่นชมนะครับเนาะกับทางโรงงานนะครับผู้ผลิตนะครับที่ทำรถดีๆนะครับทำรถสวยๆออกมาให้เราได้ใช้นะครับลืมบอกไปนะครับขอนอกเรื่องหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะแดงนะครับ ถ้า <laughs> ฝากด้วยนะครับพูดตรงๆเลยนะเนี่ยนะครับน้าแดงฝากหน่อยนะเผื่อมีใครสนใจว่าอย่างนั้นนะครับผมอยากจะส่งต่อว่าอย่างนั้นเนาะอันนี้เจ้าของรถนะครับฝากมานะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับอยากจะรับไปดูแลนะครับรับไปใช้นะครับรับไปดูแลต่อก็แล้วกันเนาะแค่นี้ก็เข้าใจแล้วล่ะนะครับคิดให้ในราคาพิเศษเท่าไหร่นะแดงเปิดออกมาเลย <laughs> นะครับเนาะน้องก็ร้องขอมานะครับบอกว่าน้าแดงนะครับ ผมตั้งราคานะครับขอนะหนอนะครับประมาณสัก 45,000 พอจะไหวไหมว่าอย่างนั้นนะครับเอาโอเคนะครับยังไงก็ สนใจนะครับสนใจก็สอบถามมาก็แล้วกันนะครับส่วนตัวน้าแดงว่าราคานี้มันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงจนเกินไปเนาะนะครับจริงๆน้องก็ทำกับน้าส่วนหนึ่งนะครับก็ลงทุนไปประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ทำด้วยตัวเองมานะครับก็ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเนาะ ถือว่าส่งต่อในราคาประหยัดประหยัดแล้วกันนะครับตามภาวะเศรษฐกิจนั่นเองสวัสดีครับ